สำหรับมอเตอร์นะครับผม เพราะว่าช่างเห็น คนเดียวสั่งสองตัวสามตัว ช่างก็เลยสต็อกไว้เยอะหน่อยมีเยอะนะครับผม พวกนี้คัดเกรดนะพี่น้องช่างคัดเกรดมา แต่ว่าต้องเหมือนเดิม ทำแกน เราเห็นใหม่ๆอย่างนี้มันแกนมันหลวมเด้มันไม่ได้นิ่งเด้ ช่างก็จะมี เชื่อมแกน ปาดลูกยาง ทากันสนิมจานแม่เหล็กแล้วก็อาบน้ำยาวานิชที่ขนลวดใหม่ถ้าผ่าตัดนะถ้าไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้ทำให้นะครับผม มีเยอะนะครับผม ใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้เชื่อมเหมือนกัน มันมันจะกึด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 นิดนึงอะครับผมมันไม่ติดหรอก แต่ว่าต้องทำ นะครับผมสำหรับเรื่องมอเตอร์ ช่างก็มีเยอะอยู่ ไม่เคยขาดห้าตัวหกตัวนะครับผมสำหรับช่างนะ แบบนี้ ใครเอาแล้วก็จะเขียนชื่อไว้ ใครสั่งก็เขียนชื่อไว้แล้วก็รอมันสองสามวันนะครับผมอย่างนี้ก็เขียนชื่อไว้ เหมือนกันหมดหมดครับผมสเปคเดียว นะครับผม โอเคขอบพระคุณครับ